บ่เข้าใจกันแล้วก็เลิกลากันเนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้ได้สะคิดอยากเปิดใจคบหากับหลายคู่หลายคนอยู่บ่
โดย
อืม คบหาส่ำใดส่ำอายุตัวเองหรือว่าเกิน
อัน
ใหญ่กว่า
ประมาณ
อ้าวประมาณ
อ๋อ
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบว่าพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินมา ที่ละพ่อแม่พี่น้องบ้านพินใต้เนาะคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มาหาน้องคนหนึ่งเนาะแต่ทางสาวนวลก็ยังบ่ฮู้ อิหยังเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มากับหมู่กับครูพ่อแม่พี่น้องเนาะกับหมู่ครูพามาแหละเนาะ โดย ก็หลายคู่หลายคนก็อาจสิคุ้นเคยหรือว่าเคยเห็นน้องอยู่เนาะก็มี หลายคนที่เข้ามาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือว่าทางสาวนวลนี่ก็บ่เคยเข้ามาเนาะก็คือว่าครั้งนี้ครั้งแรกพ่อพี่น้องเนาะโดย อาจสิเป็นไผเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะมาพบมาพ้ออาจารย์ดาวเพิ่นเนาะพ่อ
โดย
โดยสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง โดย
เข้ามาหาน้องขุดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอ อโดย
สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวนะบ่
โดยแล้วแล้ว
โดยเฮ็ดจังได๋บัดนี้สิกลับบ่อาจารย์
แม่นมีแต่สิกลับแล้วบัดนี้สิไปหาว่าเฒ่าพายต่อ
อ๋อ บ่
หาพระเอก
โดย
มาพ้อ
ช่อง โดยสบายดี
โดยสบายด
โดย
พี่น้อง
ีป้าบ่ได้พ้ออาจารย์เพิ่นแต่โดนนะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
ก็คือว่า
เกือบ
แม่น
มื้อนี้ก็บังเอิญเนาะ
เป็นเดือนแล้วบ่จักเนาะ บ่ได้พ้อกันเนาะ
แม่น
แม่นๆไปๆมาๆแถวนี้แหละ
ไปทางใดของมื้อนี่ซุมเจ้า วนเวียนแถวนี้เนาะเออ
บ่ได้ไปทางใด
ก็คือ ข้อยก็มีโอกาสมาหาซุมเจ้ามื้อนี้แหละก็มาพ้อนี่แหละ
โอ
แม่น้พ่อน้องเพิ่นเนาะ
สัมภาษณ์นำกันนี่แหละ
ครั้งแรกบ่เจ้ากะ
ครั้งแรกคือกัน
อ๋อโดย
อืม แล้วสิไปทางใดต่อบัดนี้
พู้นแหละหาว่าเฒ่าพาย
ขอพาย
โอ
คือเก่า
เพิ่นว่า
้
หาพระเอกช่องข้อยพู้นแหละ
โดย
เออโดย
เออ
จั่งใดก็พาเราไปหาน้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดยๆ ไปซะเนาะอ้าวสบายดีเด้
โดยไปหาน้อง
โดย
อพี่น้องเด้
เพิ่นก็เลยโ
โดย
อ
ดย
เนาะ
โดยๆ
พี่น้องเนาะ ไปเข้าหาน้องเพิ่นเลยพี่น้อง
ขออาจารย์ลาวพี่น้องเอ้ย
มาพ้อ
โอ้ทางสาวไร่พยุงไปทางใดเด้สบายดีเด้อสาวไร่เด้อ
ข้อยว่าสิแล่นปบเจ้านะสบายดี
โอ้ยเล่นพบหยังเนาะ
โอ้ยเพราะว่า
โดยมานำกันพี่น้องมื้อนี้ก็
อย่าว่าซุมเจ้า ยากหั้นนะอย่าว่าเสียงวุ่น้วายหั้นนะ
โอ บ่เป็นหยังเนาะ
พี่น้องเอ้ย
จั่งใดมันดีๆไปนั่งทางนั้นบ่บัด
สบายดีเด้อทางสาวไร่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยว่าสิมานั่งพี่อ่ะโดยเจ้าสบายดีเด้อสาวแก้ว
โดยเนาะ
มากับสนวนเพิ่นคือเก่าโดย
โดยสบายดีสบายดีเช่นกันเนาะโดย
สบายดีเช่นกันเด้
มานำกันพ่อพี่น้องเอ้ย
อเนาะ
วันนี้ก็เข้ามาหาน้องเพิ่น
เบิ่งเนาะ อยู่ตุคือบรรยากาศคักแท้สนวนนี่
เนาะ แม่น บรรยากาศเย็นๆพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่ เออ นั่งเย็นๆเนาะ
โอ้เนาะ
สบายด
โดยสบายดี
ี
โดยสบายดีเนาะ
โดย
เข้าใกล้ก็ข่อยก็ได้
แม่น
<laughs> เพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ
โดย
ขอถามน้องเพิ่นก่อนเนาะขอถามชื่อเสียงเรียงนามน้องชื่อหยังน้อ
โดย แม่น
ชื่อคุด
ชื่อคุดโอ
โดย
ขุด้บ่คือขุน
คุด
ขุดเนาะ
คุด โอ
โดย
อ๋อ
้ ส่ำพ้อนั่นแหละก็ไปถามชื่อขุนว่าซั้น
<laughs> มันบ่แม่นแน่เนาะ
ส่ำพ้อ แม่นเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้ข้อยบ่รู้ชื่อเนาะ
อืมโดยๆขออนุญาตถามเพิ่นเนาะ
อืม โดย
อายุเท่าไรแล้วล่ะ
ได้อายุ21ปี
อ๋อ21ปีแล้วสาวแก้ว
ก็ โอ้ถือว่าเป็นน้องเรานะเนาะ
อืมแม่นเนาะ
โดย
โดย
เรียนฮอดไสแหละ
เรียนจบแล้ว จบ ม.7 แล้ว
โอ้เพิ่นก็เรียนสูงเดะนี่เนาะ
อ๋อ บ่ได้ไปเรียนต่อบ่
บ่ บ่มีทุน
อ๋อ
อ๋อ
โดยๆอยู่นำพ่อนำแม่
โดย
ทำมาหากินหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงสัตว์
โอ้ ถือว่าแบบยามนาเราก็เฮ็ดนา
โดย
อืมโดยๆ
บัดอันยามแล้งยามหยังได้ไปเฮ็ดงานบ่
บ่ ว่าคิดวางแผนอนาคตไว้ว่าแล้วข้าวก็คือสิไปไทย
โอ้
จั่งใดเฮ้ย <laughs> จั่งใดเดี๋ยวนี้ ฮะ
นะ
เป็นจั่งใดจึงคิดอยากไปไทย
อยากได้รถ
รถมอเตอร์ไซค์เรานี่บ่
แม่น
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้เดะซะบ่มีขี่หรือว่าแนวใด
อยากได้เป็นของตัวเอง
อ้าว
อ๋อหมายถึงว่า
ของพ่อของแม่เดะซะ
ก็เพิ่นก็มีอยู่ แต่น้องอยากได้เป็นของตัวเองหั้นนะ
โอ้หมายถึงว่ารถนำเรือนนี่มีแต่เป็นของพ่อของแม่
โดย
อ้าวของน้องเพิ่นยังบ่มีแบบอยาก
อ้าว
โดย
ได้ของส่วนตัวเลยเนาะ
โดย
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าได้ใช้นำกันอยู่ล่ะว่ะอืมโดยๆก็แบบว่าง่ายๆก็คือแบบอยากหาด้วยตัวเองมี
โดย โดย
แม่น
โดย
ปัญญาตัวเองซื้อเอาเองหั้นนะเนาะ
เป็นของตัวเองมันคือว่าแบบว่า
โดย
อืม
ภูมิใจเนาะ
โดย
โดย
เป็นของเราเอง อืม
ตอนนี้จั่งใดล่ะโสดบ่
แม่น
อืมโสดจริงๆสาวแก้วเอ้ย
โสดจริงๆบ่หรือว่า
เคยสร้างครอบครัวมาแล้ว แต่ก็เลิกกันแล้ว
อ้าว
อ๋อ
เอากันจักปีแล้วบัดนี้
คือว่ามัน
ได้ปีกว่า
อ๋อถือว่าเอาผัวตั้งแต่อายุ
แต่ว่า
19 ปี
อื
อืมแบบเรียนจบมา
ม
แม่น
แต่งงานเรียบร้อยบ่
อ๋อ
โดย
เอ้าแต่เป็นหยังคือว่าเลิกรากันง่ายๆแท้อยู่กันล่ำปีหนึ่งก็
บ่เข้าใจกันนั่นแหละ
อื
อ๋อ
ม
ลูกเต้าได้นำกันน่ะบ่
บ่ บ่มี
อ๋อเพิ่นยังบ่มีลูก
อ๋อดีแล้วเนาะเจ้าบ่มีลูกมีเต้า
แม่น
โดย
ถ้ามีลูกมันก็สิยากเนาะสำนวนเนาะ
แม่นๆยากก็คืออีกอย่างเราไปมาไสก็ยากเนาะ
แม่น
ต้องได้เลี้ยงลูกเดะล่ะ
โดย
อืมผัวได้บ้านใดผัวบ้านเดียวกันบ่
บ่ คนอยู่ทางเมืองไชภูทอง
อ๋อทางใดล่ะหลักสามบ่
ใช้ผู้ทองกับคุณ
ธาตุโพน
เออๆๆแม่นไปทางหลักสามเนาะ
แม่น
โดย
ไกลขึ้นเมือพู้นล่ะอืม
โดย
ถือว่าบ่เข้าใจกันแล้วก็เลิกรากันเนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้เดะซะคิดอยากเปิดใจคบหากับหลายคู่หลายคนอยู่บ่
โดย
อืม คบหาส่ำใดส่ำอายุตัวเองหรือว่าเกิน
อัน
ใหญ่กว่า
ประมาณ
อ้าวประมาณส่ำใดล่ะ
อ๋อ
ประมาณ25 ปีขึ้นไป
ขึ้นหาจักปี
สี่
สูงสุด
50
สูงสุด โอ้ หมายถึงว่า50ลงมาหา25
โดย
โอ้
อืม
โดยๆๆ
เอาที่ใจเราต้องการหั้นแหละเนาะ
โดย
อา
แม่น
โอ้ประมาณส่ำนี้
โดย
เกินกว่าหั้นเดะซะ
<laughs> คันเกินกว่านั้นก็บ่รู้ว่าแบบว่าคันเพิ่นมาอยู่นำเราก็แบบ เพิ่นก็คือว่าอายุหลายแล้วหั้นนะ
โอ
ก็บ่รู้ว่า
้
สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ แต่มันก็ยังบ่ส่ำคนที่อายุน้อยกว่านั้นหั้นนะ
อ๋อ
สมมุติว่าเนาะเว้าไปก่อนเนาะสาวแก้วเนาะ
โดย
แม่น
ขออนุญาตถามน้องก็แบบว่าเพิ่นมีแบบเพิ่นร่ำเพิ่นรวยจั่งซี้นะเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดหยังนั่งกินนอนกินซี้นะเจ้าก็สิเอาอยู่บ่
เอา แต่ว่าต้องได้แบบสิ่งที่แบบคืออาชีพบ้านเราคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่ ก็ต้องแบบใช้เงินทั้งเบิด
อ๋อจ้างเอาจั่งซี้เนาะ
แบบสิ่งที่เงินก็คือ แม่น จ้างเอา
ถ้าบ่เฮ็ดเดะซะได้อยู่บ่แบบเพิ่นสามารถเลี้ยงได้ซื้อให้กินได้จั่งซี้
เพิ่น แม่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น
โดย ได้
ได้เนาะ
อืม
โดย
มันก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจแหละเนาะสาวแก้วเนาะ
แม่น
โดย
เราเว้าเราคุยกันหั้นแหละเรามีความสามารถแบบสิดำรงชีวิตแบบใดหั้นนะ
โดย
มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราปัญญาของเราเนาะ
แม่น มันอยู่นำเราเองเนาะ
โดย
แม่นแม่นแต่เรื่องว่ามีนาก็สิเฮ็ดคุปีมันก็เป็นไปบ่ได้
<chuckles>
<laughs>
<laughs> มันก็เรามีเงินเราก็ซื้อกินจั่งซี้นะ
โดย
โดยๆมันก็
ตอนนี้น้องเพิ่นเปิดใจมาโดนแล้วบ่
โดยก็ได้โดนแหละ
ได้จักมื้อแล้ว
ก็คือ ก็โดนเติบหั้นแหละ <laughs> สิ
โอ
โอ้
ว่า
โดนเติบ
แต่ว่าตอนนี้มีคนคุยคนแชตมาหาอยู่บ่
ก็มีอยู่
อามีอยู่เนาะ
ก็ โดย แบบทางช่อง YouTube หลายหลายช่องที่เพิ่นมาสัมภาษณ์เดะ
โอ
โดย
ก็มีอ้ยู่ เพิ่นก็แชตมาอยู่ แชตมาหลิ้นนำหั้นแหละ มาคุยนำหั้นแหละ ก็มีอยู่
ถามไถ่เนาะ
โดย
เจ้านี่คือลูกสาวคนโตบ่
บ่ มีอ้ายอีกคนหนึ่ง
อ๋อผู้ที่สองทั้งเบิดในครอบครัวมีจักคน
ทั้งหมดในครอบครัวมีห้าคน
อืม
แต่เก่าน่ะมีหก และอ้ายคนหนึ่งหั้นเสีย
อ้าวเสียใหม่ๆนี้
อ๋อ
เสียหว่างเดือนหนึ่งนี้
โอ
โอ้้
ยโดยๆ
อ้ายคนหนึ่งน่ะเสีย แล้วก็ยังเหลืออ้ายน้องนำกันน่ะสามคน กับพ่อกับแม่ก็พอดีเป็นห้าคน
โอ้
อืม
ลูกสาวคนเดียวบ่
แม่น
อ๋อ ลูกสาวคนเดียวพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวคนเดียว <laughs>
เออ สำพ้อเพิ่นจั่งว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอก <chuckles>
แม่นๆ ก็ครอบครัวเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่ติล่ะบ่ได้ขาด
เอ้า
โดย
ได้เขินติ
โดย
อืมโดยถือว่าดีเนาะ
แม่น
โดย
ขาดแต่คู่เนาะ
<laughs>
ข้อยก็ว่าสิเว้าอยู่ทางน้องเพิ่นยืนขาดแนวเดียวนี่แหล้ว
แม่นโดยๆเพราะว่าน้องเพิ่นเปิดใจเนาะก็ขาดแต่คู่หั้นแหละถ้าไผลมได้หรือว่าถูกใจน้องก็เว้าบ่แน่เนาะสาวแก้วเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อายุก็บ่สำคัญคือว่าหั้นแหละ
โดย
ก็คือว่าเว้านี่ก็ประมาณไว้ซื่อๆ
แม่น
สิเอาจริงเอาจังแบบเนื้อคู่เราก็บ่รู้เดะมันสิเป็นมาแบบ
โดย
เราก็
ใดเนาะ
บ่รู้อนาคต
แม่น
แม่น
<laughs> รู้แต่อดีตแต่บ่รู้อนาคต <laughs>
อื
<laughs>
มโดย
เราก็เว้าไปก่อนซื่อๆเนาะ
โดย
แม่นๆ
เว้าเผื่อไว้ว่าซั้นซะ
โดย
อืม
<laughs> สมมุติมี50ปลายหรือว่า60เข้ามาคุยนี่ก็เราก็สิอาจสิคุยนำเพิ่นคือเก่าเนาะ
โดย คุยได้ ถึงสิแบบบ่ได้ แบบมาคุยแล้วบ่ได้เป็นคบหาดูใจกันบ่ คุยกันไปก็นับถือส่ำพ่อส่ำแม่หรือว่าส่ำอ้ายส่ำน้องก็ได้ บ่เป็นหยัง
แม่นขอแต่เพิ่นรักแพงเราเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าเลิกกับผัวนี่หึงแล้วบ่
โดย
ได้บ่ปีหนึ่ง
โดย
ระยะปีหนึ่งแล้ว
อ๋อแต่ว่าเลิกกับผัวมานี่ยังบ่ได้สร้างครอบสร้างครัวจักเทื่อบ่
บ่
อืมถือว่าโสดมา
โสดมาปีหนึ่งปีปลาย
แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะ
คนผู้จบผู้งามยังว่ายังบ่ได้สร้างครอบครัวอีกเนาะ
แม่นๆ
อาตื่นไก่เด้บัดนี้ <laughs> แม่น
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าหลายอยู่เดะเนาะหมูก็เลี้ยงบ่
โดย หมูก็สองโต
อืมทั้งสองตัว
โอ้ ครบเบิดนะเรือนเพิ่นนี่
อืมคิดจั่งใดอยากจะไปประเทศไทยเบิ่งแบบเรือนเราก็อุดมสมบูรณ์แต่ว่าหากขอพ่อขอแม่นี่ก็ได้อยู่ติซื้อรถซื้อรางหั้น
ก็แบบ ก็ได้อยู่ แต่ว่าอยากได้เป็นของตัวเอง คันได้เป็นของตัวเองแล้วมีความภูมิใจหั้นนะ
โอ้
โอ
โอ้อยากสร้างด้วยตัว้เองเนาะเว้าง่ายๆอืม
แม่น อยากได้เป็นของตัวเอง สิ่งใดที่เป็นของตัวเองแหละได้มาแล้วภูมิใจ
อื
อ๋อ
ม
แบบคันเพิ่นให้ก็ได้อยู่
แต่ว่ายังเป็นของเพิ่นอยู่
โด
<laughs> โอ้น้องคิดแบบนั้น
ย
แบบอยากรู้สึกแบบว่าโอ้
เออ แบบ
เรานี่ก็หาได้เนาะ
ที่อยาก แม่น อยากรู้สึกแบบว่า การที่เราไปหาเงินแล้วเรามาซื้อเป็นของตัวเอง อยากรู้ว่ามันเมื่อย คือแบบ คือเพิ่นหามาเพิ่นก็ว่า เออ เพื่อสิได้มาแต่ละอย่างมันบ่แม่นของง่าย ก็เลยแบบว่าอยากได้เป็นของตัวเอง
อืม
อยากรู้หั้นนะ อยากสัมผัสกับการไปหาแล้วมันเป็นมีความทุกข์แนวใด
อยากรู้ว่าเมื่อย อ๋อ อื
แบบนี้หั้นนะ ก็เลยแบบอยากไปหาเงินมาใช้เป็นของตัวเอง
ม
โอ
แบบก็บ่อยาก้
โดย
ขอพ่อขอแม่หลาย เราก็ใหญ่แล้ว
อ๋ออือๆเว้า
โดย
ก็เลย
แล้วก็อยากช่วยเพิ่นหาแหน่เนาะ
แม่น
แม่น
ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่
อืม
โดย
แม่นๆแต่อันน่ะจั่งใดแหละแต่ใหญ่ขึ้นมายังบ่ได้เคยไปประเทศไทยจักเทื่อบ่
บ่
อืมคือสิตัดสินใจไปครั้งแรก
อ๋อ
แม่น
อืมสิลงไปมื้อใดแล้วล่ะ
ก็คิดว่าแล้วข้าวต้องได้เกี่ยวข้าวช่วยพ่อกับแม่ก่อน
อื
อืมเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เบิดแล้วบ่
ม
ยัง ยังบ่มีเงิน
อ๋อ
ยังบ่มีเงินอ๋อ
โดย
โดย
ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เตรียมไว้เนาะ
แม่น
โดย
เฮ็ดบัตรนี่ก็ประมาณอยู่จักพัน
คันเฮ็ดบัตรด่วนก็ประมาณอยู่ 7,000 หรือ 8,000 คันบัตรธรรมดาก็ประมาณอยู่ 5,000 หรือ 6,000
อ๋อ
โอ้
เนาะ
หลายสมควรเนาะ
แม่นๆๆก็ธรรมดาเนาะด่วนกับช้า
โดย
แม่น
โดย
บัดเอาด่วนไว้แล้วแบบเวลามันเพิ่นจัดให้แรงหั้นนะมันก็สิหนักแหน่เนาะ
โดย โดย
อืมโดย เออกินข้าวกินน้ำรอบเที่ยงแล้วบ่ล่ะ
กินแล้ว
อืม
เพิ่นกินข้าวกับอิสังเด้มื้อนี้เนาะผู้สาวเพิ่น
เนาะ
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
อ๋อ
อ้าว
ไปหาทางใดล่ะ
ไปหาอยู่ห้วยพู้น อยู่ไกล
เจ้าหั้นบ่เป็นคนหา
บ่ อาหามา
โอ้
เพิ่นรับมา
โอ้ เพิ่นหั้งมาแกงซุม
โดย
แม่น ซุมตอนเที่ยง
อืมโดย
แม่น
แม่น
ๆส่งกินตอนเที่ยงเนาะก็แซ่บได้บ่
โดย
อือ
<laughs> กินหลายคนคือว่าแหละ
แบบ เรื่องผู้บ่าวเข้ามาหาสเปกเจ้านี่เป็นแบบใด
<laughs> บ่มี
บ่มีบ่ โอ
โดย
สมมุติรูป
้
คันคุย
ร่างหน้าตานะ
คุยแบบใด คันคุยกับไผมีความสุขแหละ ก็คือโอเคแหละ
อ๋
โอ
<laughs>
้
อ
แต่คือแบบรูปร่างหน้าตานี่เนาะเอื้อยสิถามด้วยบริสุทธิ์ใจใด
โดย
ให้ตอบตรงเนาะสาวแก้วเนาะ
โดย
บางทีแบบโอ๊ยบัดอันเขาทักมาบัดติหน้าตาจั่งซี้ซั้นมันมีปัญหากันนะเนาะรูปร่างหน้าตานี่ขอแต่ว่าจิตใจเพิ่นดีนี่รับได้บ่
แม่น
โดย
อืมแต่บ่ได้ติว่าขี้ร้ายหรือขี้เหร่
โดย
อ๋อโดยๆ
ขอเพียงเป็นคนดีเนาะ
โดย
อืมก็แบบว่าอยากสร้างสานำเราหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
อืม
แบบว่าสิพาเราสร้างสาไปเนาะ
โดย
แม่นๆก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็บ่ติเนาะสาวแก้ว
แม่น
จั่งใดก็ได้ผู้ใดคนก็ถ้าว่ามักน้องจั่งใดก็คุยกันเบิ่งก่อนเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
อืมอายุ
ทางน้องมีเฟซมี LINE บ่
มีอยู่
โอ้ จั่งใดสาวนวลบัดนี้
สิแจกบ่สิแจกอยู่บ่รับไหวอยู่บ่ล่ะ <laughs> ต้องถามน้องก่อนเดะเนาะ
<laughs> แม่น
เว้าบ่ได้แต่เทื่อแบบว่าพอแล้วก็เรื่องของน้องเนาะ
แม่น เราก็ต้องถาม
เราก็ถามไปจั่งซั้นแหละโดย
ด้วยความสมัครใจเพิ่นเนาะ
โดย
แต่เทื่อว่าน้องว่ายังบ่พอยังบ่มีคนถูกใจอยากเปิดอีกก็แจกอีกก็แจกเนาะ
โดย
แม่น
อา
เทื่อหน้าก็ได้
แจกเนาะ
โดย
โดยน้องเพิ่นสิพร้อมสาวนวลเอ้ย
เทื่อคน มาก่อนมาหลังเนาะ
แม่น
แม่น
บางทีเพิ่นช่องอื่นที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เอาให้ไปแล้วแต่ว่า แบบเพิ่นก็ได้คุยอยู่แต่ว่าทางเราเข้ามานำหลังเนาะน้องเพิ่นก็พร้อมสิให้เพิ่นเนาะ
แม่น โอ
เฟซน้อง้เพิ่นขออนุญาตเบิ่งเด้อเนาะ
โดย
โดยชื่อหยังล่ะ
นาง
นางคุด คำมูลเฮือง
โอ้
อันนี้มันเป็นภาษาไทยเด้อบ่ล่ะ
พี่น้อง
แม่น
ภาษาไทย
อ๋อ อ้อๆโดยเห็นเนาะ
สาวนวลเห็นบ่ โอ้ย
นางคุดคือใส่นางล่ะคือบ่เอิ้นใส่สาวเนาะ
แม่น เพิ่น
ตั้งแต่โดนแล้วแต่ได้ตั้ง้เฟซนี้มาได้4
โอ โดย
ปี 5 ปีแล้ว
อื ม
โอ้
โดยๆ
โดย
นางคุด
ถ้าใส่สาวน่ะมันสิงามเนาะ
แม่นมันสิงามเดะล่ะ
แม่น
นางนี่คือเรายังน้อยอยู่ <laughs> เนาะ แต่บ่เป็นหยังเนาะ เราเฮ็ดแต่ทีแรกพู้นเดะ
โดย
คือเรานี่แหละนี่
แม่น
สาวนวลสาวแก้ว ผลสุดท้ายบัดเฒ่าอายุ50-60 ปียังเป็นสาวอยู่
แม่น <laughs> จักหน่อยก็สิว่าอีกแล้วบ่
แม่น จักหน่อยฮอดอายุ 50-60น่ะ
อา
อ้าว ยังเป็นสาวอยู่ เพราะว่ามันบ่แม่นเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดตั้งแต่เรายังหนุ่มยังน้อย
ยังใช้สาวอยู่บ่ แม่น
แม่น มันก็หลายปีมาแล้วก็คือว่าแหละ
ตั้งแต่สมัยเรียน
เนาะโดยๆ
โอ
สร้างเฟ้ซนี่ได้5 ปี 4 ปี 5 ปีแล้ว
โอ
โอ้
้
ผู้ติดตามเท่าใดล่ะ แบบเป็นเพื่อนเป็นหยังหั้นนะ
เป็นเพื่อนน่ะ เพราะส่วนหลายบ่ได้รับหลาย เพื่อนอยู่ในเฟซมีแต่2,000ปลาย
โอ
อ๋อ
้ ธรรมดาซะเนาะ
โดย ๆ
ป๊า 5 ปีเลย สงสัยใช้โทรศัพท์ก่อนสาวนวลแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> สาวนวลยังบ่มีเดะนี่ เพิ่งจะมี2-3 ปีผ่านมาแหล้วสาวแก้วเอ้ย
แม่น ค่าเจ้าเฮ็ดนี่บ่
แม่น
โอ
ส่วนห้ลายข้อยบ่ได้ดิ้นเด้ บ่ได้สนใจเด้แม่น
แม่น
โอ้ยเนาะ ถือว่ามีเครื่องเดียวบ่คือมีสองเครื่อง เพราะว่าเห็นตัวนั้นคือยังสากอยู่ตอนน่ะ
เครื่องเดียวบ่แม่นโทรศัพท์นี่โทรศัพท์อันนั้นโทรศัพท์ลูกพ่อเสี่ยวอยู่บ้านโคกน้อยเด้
โอ
โอ
เพิ่นมาส่งหมาก
้
้
เผ็ดหมากพริกให้แล้วก็เพิ่นฝากเพิ่นไปเซโนเด้
โอ้
อ๋อ
โดยๆๆเนาะ
นึกว่าของเพิ่นอีก
บ่
อืมแม่นๆ
ย้านว่ามีสองเฟซ
หน่วยเดียวนี่แหละสิตายแล้วนี่ก็มันค้างแล้ว
โอ้
<laughs> บางเทื่อเพิ่นโทรมาก็
มันรุ่นใดล่ะ
รุ่น vivo
โอ้ vivo แต่เก่ามันคือดิ้นง่ายดิ้นไวแม่นบ่
ซื้อโดนแล้ว
เจ้าก็คิด
ได้
มันอืดอะเนาะ
เบิ่ง
มันเป็นปี
เลาใช้ได้5 ปีแล้วเลาเว้า <laughs> เนาะ
อืม
โทรศัพท์ก็ตายหลาย
อา
เนาะถ้าไผอยากคุยกับน้องแบบสะดวกสำบายก็
หน่วยแล้วปีโทรศัพท์หน่วยนี้น่ะคือปีปลายแล้ว
ซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่ให้เนาะล่ะเนาะ
แม่น
โด
มันอืดเนาะ
ยโดยโทรศัพท์หน่วยนี้น่ะบางเทื่อน่ะรับก็มันค้างมันก็รับบ่ได้
อื
สัมผัสก็บ่ไปเลื่อนก็บ่ไปปิดเครื่องก็บ่ได้
ม โดยๆ โอ
อ้าว
จน้ถามแบบเพิ่นวางเองแล้วก็ถามมันโดนๆพู้นแหละ
เออ
มันร้อนว่าซั้นซะ
อืม
ประมาณเป็นชั่วโมงพู้นแหละ
ความจำมันหลายเนาะ
โอ้
แม่น
แบบว่าเราคุยหึงนี่บ่ได้
อืม มันเต็มเดะ
แม่น
อืม แม่นๆบ่ว่าแล้วแต่ข้อยใช้ลำปีก็ยังอืด
แม่น
สาวแก้วเอ้ย
ก็เซินสิหึงคือเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเทื่อกดไปกดมามันค้างเลยแม่นบ่
แม่น
แม่น อันนี้น่ะโทรศัพท์หน่วยนี้หาก็ได้ปีปลาย
โอ้ยคือกัน อืม
อืม
แต่เฟซน่ะตั้งแต่โดนแล้วก็มีแต่คันซื้อหน่วยใหม่ก็มีแต่เอาเข้าแม่น
ย้ายมาใส่โอ้
เอารหัสเขาเอาเบอร์เขา
โดย อืม
แบบเพิ่นลางเทื่อผู้บ่าวโทรมา โทรแบบว่าติดยากแหน่ก็บ่ว่ากันแหล้วเนาะ <chuckles>
แม่นแม่นเนาะ
เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นก็มันแบบว่าคือเพิ่นเว้าแหน่เนาะ
อืดๆอา อืดๆค้างๆหั้นล่ะ
แม่น
โดย
อันนี้แบบอยากคุยแบบสะดวกสำบายก็ต้องเอาหน่วยใหม่ให้น้อง
แม่น <chuckles>
<laughs> จั่งสิได้จีบหลายคนเนาะ โดยโดยอ่ะเว้าหยอกเว้าหัวไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นอยู่กับจิตใจอยากให้น้องเพิ่นหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
แม่น
โดย อ่ะจั่งใดทางเฮาสาวแก้ว
โอ้ก็สิได้ขอตัวกลับได้บัดนี้สะนวนเอ้ย
แม่นแม่นเนาะ
แม่น
โดย
ทางน้องเพิ่นก็
ก็คุยกับน้องก็โดนเติบแล้ว
แม่นแม่นอ่ะเอื้อยก็น้ำมกน้ำใจนิดหน่อยเด้อล่ะเด้อค่ะ
แม่น
โดย
ซักษาเสียเวลาเนาะมาโอ้มาลมมาลิ้นนำกันนี่แหละอะ
แม่น
โดยโดยขอบใจเด้
ให้บัตรให้เบอร์เด้อล่ะเด้อ
พอได้ซื้อบัตรบ่
อโดยโดย
โดยเพิ่นได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์เนาะ
แม่น
โดยน้ำมกน้ำใจเฮานี่แหละ
ทางสาวแก้วก็สิให้เพิ่นพอได้ซื้อบัตรเติมเงิน
ให้มาโอ้มาลมเนาะ โดยโดย
เนาะ
โดย โดย ขอบใจเด้
โดย
อ
พอแบบว่าได้คุย
แม่น
นำผู้บ่าวแหน่เนาะ
บ่ได้เติมบัตรหั้นแหละเนาะ
<laughs>
แม่น
โดย
โดย
พอมีผู้โทรมาหาแหน่พอมีคู่มีคิงนำเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นเนาะ
คนผู้จบผู้งามยังบ่มีผู้บ่าวผู้แพรวพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นก็แบบสูงอลาเต็มแบบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความสูงประมาณเท่าใดล่ะยังบ่ได้ถาม
โอ้ย แม่น
เมตร 65
ความสูงเลย
แม่น
เมตร65มันตกร้อยเท่าใด
165
โอ้ 165เนาะโอ
ก็160
แม่น
้สูงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็
โดย โอ้
อ่ะ
เราคนดังได้เรากระดิกตัวได้แหละน้อยหนึง
จั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้อำลาพาจากเด้อล่ะเด้อจั่งใดก็ให้
โดย
โดย
สมหวังกับความรักเนาะสาวแก้วเนาะโดยเรา
โดย
โดยโดย
ก็อยากให้ทางน้องเพิ่นเจอแต่คนดีๆแหละสิ่งดีๆเนาะ
แม่น
โดย
ขอให้
เพราะ
โดย
คนรักเพิ่นจริงใจเข้ามาเนาะ
ว่า แม่ นเพราะว่าเพิ่นก็
โดย
แม่น
เจอแบบแนวแบบผ่านมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
โดยก็บ่อยากซ้ำรอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ขอให้จริงใจแหละเนาะ
โดย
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 จั่งใดก็กลับก่อนล่ะเอ้ยสบายดี
โดย โดยสบายด
โดยสบายด
โดี ยสีบายดี
บ่น่าบ่ได้น่ะ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะฝนฟ้าอากาศก็แจ่มใสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮือนชานลานเป็นของน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อุดมสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขาดแต่เนื้อคู่หั้นละเพิ่นก็ได้โดย ก็บัดนี้ก็เฮาก็ได้มาถ่ายถามแล้วก็มาโอ้มาลมมาลิ้นนำน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ถือทางเพิ่นก็ผ่านชายมาแล้วคนหนึ่งเนาะก็คือว่าความบ่ถูกต้องปรองดองกันนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยผิดเถียงกันนี่แหละเนาะบ่ถูกมกถูกใจกันพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยแยกทางกันไปคนละทิศละทางเนาะโดยต่างคนต่างไปพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยก็เห็นโฆษณาของสาวนวลเขาก็อย่ากดข้ามได้พ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็สาวนวลก็ฝากแน่เนาะก็เบิ่งให้จนจบเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยต้องขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี